สกัตตวาสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตชเญนาโสตินานสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปสันเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะรังปะลีลาหูปะสมนังธรรมเตชเญนาโสตินานสันตุปัทวาสเพทพยาวูปสันเมนตุเตสกัตวาสังขรัตนังโอสถังอุตมังวะรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังเกเตชเญนาโสตินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปสันเมนตุเตสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตชนะสเินาโสัต สกัตวาธรรมระตนางโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสมะนังธรรมเตเชนะโสชินานสันตุปัทวาสเพยพระยาวูปสันเมนตุเตสกัตวาสังฆระตนางโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปสันเมนตุเตสกัตวาพุทธระตนางโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุสย์นังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพทุขาวูปสันเมนตุเตสกัตวาธรรมระตนางโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสมะนังธรรมเตเช ตมังวระอาหุนเนยังปาหุนเนยังสังกเตชัยนะโสธินานสันตุปัทวาสาเพโรคาวูปัะสันเมนตุเตชินะบันชอน ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานางจตุสัจจสมพังและสรงเยปิวิงสุนาราสภาตันทังกัลตโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมยฮังมาทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมยฮังกุโฑธโมทวิโรจน์เนสังโคปฏิทิโตไมยฮังอุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมนุรุโสสาริปุโตจัตักคีเนกรณัญโยปิภาคัสมิงโมคลาโนจวามเกทะคีเนสวาเนไมยฮังอาสุงอนันธราหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุวามะโซตะเกเกสโตปิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิิสสนนโโโโรมปต โรมเฮซีจิตตวัทโกโซไม่ห้งวัดนนี้นิจังปฏิทาสีกุณากะโรปุลโนอังคลิมาโลจ่าอุปาลีนะคะีวลีเทราปัญจัยเมชาตานรลาเตติลกามะมาเซซาชิติมหเทลาวิชิตาชินาเาวกาเอเตสิติมหเทลาชิตวันโตชิโนราชาฉลันตาเชืรอเตเชนังคมังเขสุสันติตารัตนาปุลโตอาสีทักกินเนเมตสุตตะกัางทชักขังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธทโมละปริตันจ่าอาตานาติสุตตะกลงอากาเสสะทนังอาสีเซซาปากาลสันติตาชินานานาวะสังยุตตาส วาตปิตาทิสันชาตาภาหิราชตุปัฏฐวาอเซซาวินิยังยันตุอนันตชีนเตชซาวัสโตเมสกิเจนสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาจัมหิวิหัรันตังมหิตทเลสัทธาปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุริซาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาเวนะสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรตีที่สิบสาม พาหุ่งสหสมาพินิมิตจฉาวุธันตังคลเมฆลังอุทิตโคลาสะเซนมาราังทานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาภวตุเตชยมังคลา,านิมาราติเลกัมพิยุทธิตสัพพรัติงโคลมปนา วักวักมะคามาติแขังขันติสุทันทวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชซาภาวตุเตชยามังคลานินาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวักิจักมัสนีวัุทารุนันตังเมตัมภูเสทวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชซาภาวตุเตชยมังคลานิอุกิีตขักขมาติหักเชสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคารุมาลิวันตังอิทีพิสังคาตมโนชิตวามุนินโทตันเตชซาภาวตุเตชยามังคลานิกัตวานกัตมาตาภูรังอิวะคับพินิยาจินใจ ทุทวจนังชนะยากายามัตเชสันเตนโซพระมิตินาชิตาวามุนินโทตันเตชุษาพวาตุเตชายามังคลาน้สัจจังวิหายามัติสัจจะตะวาทะเกตุงวาทาปิโรปิธเมตปิตามานังอธิอันตะภูตังปัญญาปทีปชริโตชิตา,ามุนินโทตันเตชสษาพวาตุเตชยมังคลาน้นันโทปนันทชา,าฟังวิภูทางมาหิตท,ทิ้งปุเตนเท,นะทะระพุชเคนะปะมาถามาปยันโตอิททูปะเทน สวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชซาภวะตุเตชยมังคลานี้ทุกขาหะทิศฐิภูชเคณนะสุธาหาถังครามังวิสุชุติมิชีพิกาอธิธานังยานาคเทนวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชซาภวะตุเตชยามังคลานี้เอตาปีพุทธชัยามังคลาอักถายโยวาจโนทินทิเนสะละเตมตันทีหิตาหิตาวานเนตกวิวิธาจุ ปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยยะนาโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายสัปปานินางปูเรตังวาปารามีสัปปาปโต สัมโมทิมุตานังเอเตนะสัจจะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยานโตโพธิยามูเลศกยานันันชิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคเลอปราชิตปะปรังเกซิเซปทวีโปคเลอภิเซเกสัพพุทธานังอคปโพหมตติสุนคตังสุมังคลังสุปภาตังสุวหิตังสุขโนสมุตโตจสุยังรมจาริสุปัทคินังกายกรรมังวาจกรรมังปัทินังปัทคินามโนกรรมังปณิทิเตปัทคินาปัทคินานิกาตะวานลพันตเทปัทขินเเพราวาตุสพัะง ตุเตผวาตุสักพมังคลังรักขันตุสัพภเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีพวันตุเตผวาตุสักพมังคลังรักขันตุสัพภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพวันตุ